บรรยากาศมาเที่ยวตลาดวโรรสที่เชียงใหม่ครับดูบรรยากาศด้านนอกก่อนเดินเข้าตลาดนะอยู่ตลาดวโรรสป้าที่เขาเปิดกี่โมงอ่ะ
ตีห้าเขาก็เปิดกันแล้วคุณนายนะ
อ๋อเหรอ
ไปหกโมงเช้าก็เปิด
อ๋อ
เลยหกโมงเช้า
ถึงมืดหกโมงเย็นเลยเนาะหกโมงก็ไม่มีแล้วมั้งหกโมงเย็นก็ไม่มีแล้ว
โมงเย็นก็มีบางคน
อ๋อ
อันนี้อัน
Tu vois?
C'est bon, il est bon.
Les bons. Mais hier, on n'a pas goûté, <laughs> c'est ça. On n'a pas goûté, on ne sait pas comment il est. Tu vois?
เดี๋ยวอันนี้ให้
อ่า ได้ซื้อละซื้อละมาพานักท่องเที่ยวมากระจายรายได้ที่ตลาดวโรรส ตลาดวโรรสเชียงใหม่ เปิดตีห้าครึ่งถึงหกถึงห้าโมงเย็นบางทีผมมาหกโมงเย็นไม่มีแล้วไง
ถ้ามีเป็นบางร้านจ้ะ
อ่าแล้วมองทางโมงหกโมงเย็นก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ
อ๋อถ้าถ้าหกโมงเย็นครั้งหน้าเขาจะเปลี่ยนแล้วค่ะ
ข้างนอก อ่า ข้างหน้าก็จะทำอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเหมือนเหมือนสตรีทฟู้ดอ่ะเหมือนเดินอาหาร
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออืม
อันนั้นใส่มารวมกันไหมหรือว่า
เออ
Ça y est, des fois, c'est pas. Il a payé combien aussi,
ถ้าถ้าพวกตีห้าก็เป็นพวกไส้อั่วพวกอะไร
เออไส้อั่วอ่าไส้อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นแบบสายหน่อยก็หกโมงหกโมงเช้านี่แถวนี้จะมี
อ่า โอเค
Et moi aussi, je suis boxer. Et il faut pas que c'est Allô? C'est boxer.
Qu'est-ce que qu'est-ce que tu cherches? L'événement?
Yeah, underwear. Enfin, les sous-vêtements. Caleçons.
Au deuxième
C'est là?
Euh, on, tu vois, il est au deuxième niveau.
Ah, d'accord. Ok, bah.
C'est- c'est-
Si on peut avancer, il y a pas. Bon, je demandais c'est combien de grammes ça?
เออมีกี่กรัมในเนี้ย
เอ่อสองร้อยห้าสิบกรัมครับ
เอ่อ deux cent cinquante กรัม
Mmh. C'est cent bahts, c'est ça?
เอ่อสองบาทเลย
Mmh.
ร้อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบกรัม
Ok.
Tu vois เออ non
Non, là,
อ๋อ
พี่พี่ผมแนะนำนะพี่บอกว่าพยายามอย่าให้เขา
Ah, si, d'accord. Ouais, t'as pas trouvé quoi ça aussi, non? Ouais, mais des mots, t'as des goûts aussi, hein, t'as des goûts, toi. Ouais, et c'est ça, non,
อะคาเดเมีย อันนี้ อันนี้เม็ดใหญ่นี่ว่ามันจะอบใช้เวลานานใช่ไหม
Ok.
ครับผมตอนนี้มันจะแข็งกว่า
แล้วมันก็จะแข็งเออเม็ดเม็ดเล็กใช้เวลาน้อย เออใช้เวลาน้อย เม็ดเล็กกันเนาะ มันจะอร่อยกว่า
ครับ
อืมเขาว่าอย่างนั้นนะ ดูดิใครชอบ
Ok.
ใครชอบแกะ <laughs> ก็อันนี้เลย
ทั้งหมดสามร้อยหกสิบครับอ่า
Ok, thank you. ขอบคุณครับ Ah ouais. Excuse me. Ah ouais, c'est ça, c'est la
ราคาของลดราคาเป็นลังเนี่ย ครึ่งหนึ่งก็ราคาเก่าเหมือนมันได้ถุงเดียวก็ได้ ราคาเก่า
ถูกแล้ววันหลังของเรา
ใช้ได้เป็นปีเลยนะนะ <laughs> เพราะเพราะใส่ทีนึงก็แค่ชิ้นเดียวก็พอแล้วนะ เออ ชิ้นสองชิ้นแล้วก็ทุบๆหน่อยอะ แล้วใส่ไปเลยใช่ไหม จะซื้อกลับบ้านเนี่ยถ้าของสดเขาซื้อไม่ได้ไงเพราะสดซื้อไม่ได้ซื้อแห้งๆก็ซื้อได้ นี่ชั้นสองชั้นสอง
Ah, ils sont là tous les deux, ils sont en train de chercher où on est.
Voilà, ils sont là-bas. Ah, c'est la vie. ชั้นสองของตลาดก็ขายเสื้อผงเสื้อผ้าดูวิวตลาดตอนเนี้ย น้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว เลือกได้ตามใจชอบ เบิ่งดูตลาด ตลาดไอ้ตลาดวโรรสที่เชียงใหม่เนาะ นี่แหละจุดที่คนไทยเข้ามาเที่ยวมาเสร็จแล้วก็ก่อนกลับก็ต้องแวะซื้อของกันตรงนี้แหละครับทุกคน โอ้ยทั้งแคบหมู ชากาแฟ ไส้อั่ว อ่าเม็ดถั่ว เอ่ออะไรอันมงอัลมอนด์อะไรพวกเนี้ย แทบจะทุกอย่างหาซื้อได้ตรงนี้ของฝากของกินนะ ตลาดวโรรส ใครมาก็ใครมาเชียงใหม่ก็ต้องมา คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ เอ๊ะหรือว่าจะไปต่อ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนเลยกัน